สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาแกะกล่องรีวิวเต็มนะครับของเจ้า infinix hot สี่สิบ i นะครับเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆนะช่วงปลายเดือนมกราคมนี่ครับ
มาครับมาดูเรื่องราคากันก่อน infinix hot สี่สิบ i รุ่น แรม แปด ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่น แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดนี้ครับเลือกได้ตามความจำเป็นของเราตามงบประมาณที่เรามี
อย่างแรกเลยครับเราจะมาแกะกล่องดูของแถมนะครับว่าข้างใน ทาง Infinix แถมอะไรเรามาบ้างนะครับ ต่อมาครับเราก็จะ เปิดเครื่องนะครับลองดูหน้าจอระบบปฏิบัติการ ทดลองเอาโทรศัพท์นะครับไปถ่ายรูปกล้องหน้ากล้องหลังถ่ายวิดีโอ เดินถ่ายคลิปต่างๆครับเอาคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ต่อมาก็คือเราจะมาลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพงนะครับเสียงดีหรือเปล่านะ มาทดสอบ speed อินเทอร์เน็ตนะครับทดสอบ speed อินเทอร์เน็ต ทดลองชาร์จแบตเตอรี่โดยการจับเวลานะครับ ชาร์จสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีเปอร์เซ็นต์พุ่งดีขึ้นไหมนะครับ ชาร์จแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเปิด YouTube ทิ้งไว้ครับสักชั่วโมงหนึ่งนะครับเราจะดูว่าแบตเตอรี่วูบลงหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับเราจะมาทดลองเล่นเกมนะครับทดลองเล่นเกมดูนะครับว่าเล่นเกมดีหรือเปล่า
อย่างแรกเลยครับก่อนจะรีวิวเราจะมาแกะกล่องดูของแถม สำหรับ infinix hot สี่สิบ i ก็จะมากับกล่องสีเขียว ตัวหนังสือสีม่วงบนฝากล่องครับก็จะมีแรมและก็รอมบอก ส่วนใต้กล่องครับก็จะมีสเปคพื้นฐานครับจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาครับมาเริ่มแกะกล่องดูของแถม ก็จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับตรงนี้ มาครับแกะกล่องออกมามาสรุปอุปกรณ์ที่แถมภายในกล่องก็จะเป็นหัวชาร์จ สิบแปด วัตต์สีขาวสาย ยู เอส บี ด้านหนึ่งเป็น Type C เข็มจิ้มซิม เคสใสแล้วก็คู่มือ ก็ถือว่า Infinix ครับจัดมาให้ครบไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม แกะกล่องออกมาพร้อมใช้งานได้เลยครับสำหรับ infinix hot สี่สิบ i ส่วนหน้าจอครับติดฟิล์มใสมาเรียบร้อยแล้วก็โอเคแล้วครับจุดนี้แถมทั้งฟิล์มแถมทั้งเคส หัวชาร์จสายชาร์จครับจัดให้ครบ ไม่มีหูฟังแถมให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ต่อมาครับมาดูรูปร่างหน้าตาขนาดและก็น้ำหนัก รุ่นนี้ครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดหก มิลลิเมตร กว้างที่ เจ็ดสิบห้าจุดหก มิลลิเมตร ความบางครับจะอยู่ที่ แปดจุดสาม มิลลิเมตร สำหรับรุ่นนี้ปุ่มเร่งเสียงลดเสียงปุ่มสแกนลายนิ้วมือจะอยู่ฝั่งขวาของเครื่อง น้ำหนักของตัวเครื่องครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม มาลองชั่งดูครับได้เป๊ะพอดีครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ด้านหลังครับก็จะมีวงกลมใหญ่อยู่ สาม วง เป็นโมดูลกล้อง สอง วง แล้วก็วงหนึ่งจะเป็นแฟลช แอล อี ดี ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะเป็นช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ช่องไมค์สนทนา พอร์ตชาร์จแบบ Type C และก็ช่องลำโพง ด้านซ้ายของเครื่องครับก็จะเป็นช่องใส่ถาดซิม จิ้มออกมาครับก็จะเป็นซิมหนึ่ง ซิมสอง อีกช่องก็จะเป็นช่องใส่เมมโมรี่การ์ด สำหรับรุ่นนี้ครับรองรับได้แค่ สี่จี ยังไม่รองรับเครือข่าย ห้าจี มาดูเรื่องความสวยงามครับ ฝาหลังของ infinix hot สี่สิบ ไอ เมื่อเจอแสงครับก็จะวิบวับวิบวับ ฝาหลังการจับการถือไม่เป็นรอยลายนิ้วมือ ผิวด้านหลังครับก็จะออกโทนด้านๆ เมื่อเจอแสงก็จะมีประกายวิบวับวิบวับ ดูสวยงามหรูหราไปอีกแบบ จุดเด่นที่เห็นจากฝาหลังครับก็คือแฟลชแบบวงแหวน แอล อี ดี เดี๋ยวจะมาลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ โดยการเปิดแฟลชให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหน ทางด้านหน้าจอแสดงผลครับก็จะมีกล้องหน้าที่อยู่ใต้จอ ถึงแม้จะเป็นมือถือราคาประหยัดครับ แต่ก็ได้กล้องหน้าใต้จอนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ดูสวยดูหรูหราไปอีกแบบ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เคสใสดูนะครับว่าสวยแค่ไหน เคสใสครับเป็นเคสใสแบบบางๆ ก็จะเว้นช่องตรงที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ ก็จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ส่วนด้านหลังครับสิ่งที่ชอบในเคสตัวนี้ก็คือ การ cover การคุมโมดูลกล้องทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเว้าเฉพาะเลนส์กล้อง ส่วนขอบของเลนส์ครับยังยกสูงขึ้นมาอีกนิดนึง เวลาเราจับเราถือเราวางเราถู จะไม่เป็นรอยได้ง่าย ต่อมาครับมาดูทางด้านสเปคกล้องถ่ายรูป สำหรับ infinix Hot สี่สิบ ไอ ให้กล้องหลักมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีเลนส์ช่วยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ เอ ไอ เล็กๆ หรือว่า Auxiliary Lens แล้วก็แฟลช แอล อี ดี แบบวงแหวน ภายในวงแหวนครับก็จะมี แอล อี ดี อยู่ สี่ หลอด ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล มาครับมาดูตัวอย่างรูปถ่ายที่ได้จากกล้องหน้าและก็กล้องหลัง ก็มาเริ่มจากรูปดอกไม้ที่ได้จากกล้องหลังนะครับ ตรงนี้จะสวยไม่สวยแค่ไหนครับ ลองตัดสินใจกันดูรูปนี้ก็จะเป็นการถ่ายเหรียญระยะใกล้ ใช้โหมดซูมอยู่ที่ สองเอ็กซ์ ภาพเหรียญสิบก็จะได้ความชัดเจนประมาณนี้เลย มาดูในเรื่องการซูมครับ Infinix Hot สี่สิบ ไอ สามารถซูมได้สูงสุดจะอยู่ที่ สิบเอ็กซ์ มาดูอีกรูปครับพอดีหลานมาเล่นที่บ้านก็เลยจับถ่ายรูปซะเลย โหมดนี้ก็จะถ่ายในสตูดิโอครับโหมดปกติ ส่วนรูปนี้ครับก็จะเป็นการถ่ายในโหมดบุคคล หรือว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อมาครับก็จะเป็นรูปถ่ายจากกล้องหน้า ก็จะเป็นการถ่ายในโหมดปกติ สังเกตว่าครับผิวหน้าจะใสออกแนวบิวตี้นิดนึง ถ่ายออกมาครับพูดตามภาษาชาวบ้านเราเลยหน้าไม่อ้วน สีผิวดูขาวเนียนกว่าตัวจริงนิดนึง ไม่ถึงขั้นขาวจนเกินไป ส่วนตัวครับมองว่ามุมที่ได้จะได้เป็นมุมกว้าง หน้าเราจะเล็กลง เห็นตัวทั้งหมด ยืดไปสุดแขนนะครับการถ่ายแต่ละครั้ง รูปนี้ครับก็จะเป็นรูปถ่ายจากกล้องหน้าโหมดหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าโหมดบุคคล การตัดขอบต่างๆครับก็ทำได้ดี ภาพที่เห็นก็จะประมาณนี้เลย ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับ มือถือราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาททำได้ขนาดนี้ มาครับมาดูเรื่องจอแสดงผล Infinix Hot สี่สิบ ไอ ประเภทจอก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียดครับ Full เอช ดี Plus Refresh Rate หน้าจอจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นี่ครับมาดูคลิปตัวอย่างวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus ก็จะประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง พิกเซล ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างช่องทิลาสตอรี่ เป็นช่องเกี่ยวกับการแคมปิ้งครับตรงนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ มาดูพื้นฐานการตั้งค่าหน้าจอของ Infinix Hot สี่สิบ ไอ ก็จะทั่วๆไปครับการปรับธีมมืดธีมสว่าง การปรับแสงหน้าจอ ปรับความสว่างหน้าจอ มาดูสิ่งสำคัญครับก็คือ Refresh Rate หน้าจอ การปรับตั้งค่าก็คือ หกสิบ เฮิรตซ์ เก้าสิบ เฮิรตซ์ หรือว่าเราจะตั้งเป็นอัตโนมัติก็ได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวจะลองปรับตั้งค่าสูงสุดครับที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เรามาดูความลื่นไหลของหน้าจอแสดงผล เมื่อเล่น YouTube ครับการเลื่อนฟีดต่างๆ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ความลื่นไหลครับก็โอเคครับใช้ได้เลยต่อมาครับมาดูค่าความสว่างของหน้าจอ เมื่อเราเล่นกลางแดดกลางแจ้ง ค่ายิ่งสูงก็ยิ่งดีครับก็จะมีหน่วยเป็นนิต Infinix Hot สี่สิบ ไอ ค่าความสว่างสูงสุดครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ นิต คลิปวิดีโอนี้ครับเป็นการเล่นกลางแจ้ง ปรับแสงสูงสุด เวลาเย็นๆครับ สี่โมงเย็น คลิปที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอดูได้ครับ ไม่มืดจนเกินไป ต่อมาครับมาดูทางด้านระบบปฏิบัติการ สำหรับเจ้า Infinix Hot สี่สิบ ไอ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม ครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่เวอร์ชัน Android สิบสี่ ตัวใหม่ ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์จุดศูนย์ ในส่วนของโมเดลตัวเครื่องก็จะเป็น Infinix เอ็กซ์ หกห้าสองแปด มาดูทางด้าน ซี พี ยู ก็จะใช้เป็นตัว Unisoc ที หกศูนย์หก จี พี ยู ก็จะใช้เป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด มาดูทางด้านหน่วยความจำ แรมให้มา แปด จิกะไบต์ ก็จะมีการปรับตั้งค่าการขยายแรม สูงสุดครับจะอยู่ที่ แปด จิกะไบต์ นี่ครับสามารถเลือกปรับตั้งค่าได้เลย เราสามารถเลือกได้ครับ สาม จิกะไบต์ ห้า จิกะไบต์ หรือว่าสูงสุดจะอยู่ที่ แปด จิกะไบต์ สำหรับรอมหรือว่าหน่วยความจำเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ มาครับมาดูผลทดสอบคะแนน AnTuTu มาดูคะแนนรวมครับที่ทดสอบได้ก็คือ สองแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน ก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่เน้นใช้งานโดยทั่วๆไป เล่นโซเชียลถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ ได้สบายๆครับสำหรับรุ่นนี้
ครับตอนนี้เป็นการถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าครับของ Infinix Hot สี่สิบ ไอ นะครับตัวนี้ นี่ครับ ถ่ายได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เป็นการทดสอบวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอจากกล้องหน้าทดสอบไมค์ไปด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โทรศัพท์ยืดไปประมาณสุดแขนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ มุมภาพที่เห็นก็จะประมาณนี้เลย มุมที่ถ่ายก็ถือว่ากว้างนะครับ กว้างอยู่นะ ด้านหลังเห็นหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ครับ ตอนนี้เป็นการถ่ายวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ ถ่ายได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ นะครับ ดูสีสันของดอกไม้นะ ดูใกล้ๆก่อนนะครับ สีสันของดอกไม้นะ ตอนนี้ยืนนิ่งๆอยู่นะครับ ดอกไม้กำลังสวยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ไมค์อยู่ห่างจากปากประมาณสัก สามสิบ เซนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดี๋ยวลองเดินช้าๆดูนะครับ สีสันที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เป็นการทดลองวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ ของ Infinix Hot สี่สิบ ไอ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์
มาครับมาทดลองความเร็วการสแกนใบหน้าและก็สแกนลายนิ้วมือ
แอดมินได้ทำการบันทึกใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มครั้งที่หนึ่งกันได้เลยครับ ปลดล็อกใบหน้าครั้งที่หนึ่ง นี่ครับ ปลดล็อกใบหน้าครั้งที่สอง นี่ครับ ปลดล็อกใบหน้าครั้งที่สาม นี่ครับ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ ระหว่างนี้ครับก็จะมีขายพวกมินิแคปซูลนะ นี่ครับเป็น แคปซูลที่คอยแจ้งเตือนว่า เราปลดล็อกหรือเปล่านะครับ ก็ดูสวยดูเก๋ไปอีกแบบนะตรงนี้ มาครับต่อมา จะเป็นการ สแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็จะเป็นนิ้วนี้นะที่วางเอาไว้ นะครับ ลองนิ้วนี้ดูครับ เดี๋ยวเรามาลองนิ้วที่ไม่ใช่ที่เราบันทึกดูนะครับ นี่กด นี่ครับไม่ใช่นะอะลองเปลี่ยนนิ้วดู สแกนนิ้วครั้งที่หนึ่ง นี่ครับรวดเร็วเลย สแกนนิ้วครั้งที่สองนี่ครับแตะๆก็ไป สแกนนิ้วครั้งที่สามนี่ครับ ก็สแกนใบหน้าแล้วก็สแกนนิ้วครับทำได้อย่างรวดเร็ว โอเคแล้วครับตรงนี้
มาครับมาลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพง สำหรับ infinix hot สี่สิบ i ครับให้มาเป็นลำโพงเดี่ยว นี่ครับปรับเสียงเต็มร้อยนะมาลองฟังเสียงดูครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect.
ก็มาสรุปเลยนะครับ เสียงก็พอฟังได้ไม่ดังมากไม่เบามากครับ อยู่ในเกณฑ์มือถือทั่วไปปกติ
ต่อมาครับเราจะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ ยี่สิบ นาที รุ่นนี้ครับให้แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ มาครับมาเริ่มชาร์จ ยี่สิบ นาที ชุดชาร์จแท้จากกล่อง สิบแปด วัตต์ เริ่มต้นชาร์จอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ นาทีผ่านไปครับมาสรุปผลการทดลองกันได้เลย หลังจากที่เราจับเวลาครับชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบ นาที แบตเตอรี่เริ่มต้นจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าชาร์จแบตเตอรี่ ยี่สิบ นาที แบตเตอรี่บวกขึ้นไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าชาร์จได้รวดเร็วในมือถือราคาระดับนี้ มาครับมาทดลองสปีดอินเทอร์เน็ต ก็จะเป็น Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ จากที่บ้าน เราจะมาทดสอบดูครับว่าสปีดได้แค่ไหน ผลการทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตครับจากหน้าเว็บไซต์ของ fast dot com ผลทดสอบออกมาได้ครับ สามสิบหก เมกะไบต์ per sec ก็ถือว่าเพียงพอครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไป มาครับมาทดลองเล่นเกม ก็จะเป็นเกมรถแข่ง จากการที่ลองเล่นมาครับ การควบคุมต่างๆทำได้ดี สเปค ซี พี ยู ครับเป็นมือถือที่ราคาไม่แพงมาก เหมาะสำหรับเล่นโซเชียลทั่วๆไป การเล่นเกมที่กราฟิกไม่สูงมากครับ สามารถเล่นได้สบายๆเลย ก็ถือว่าเล่นได้ดีครับในมือถือที่ราคาระดับนี้ ได้แรม แปด ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ การปรับตั้งค่าเกมต่ำๆครับ ถือว่าเล่นได้สบายๆเลย ต้องมารอดูการรีวิวเกมเต็มอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ